สวัสดีค่ะ YuRiukuri นะคะ ก็ครั้งนี้นะคะยูริจะมารีวิวแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจทุกคนได้ดูกันอีกแล้วนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ PhD ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์เวชสำอางที่ยูริเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาหลายตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ติดใจแล้วก็มารีวิวหลาย ๆ ตัวแล้วด้วยเนาะซึ่งแบรนด์นี้นะคะ จุดเด่นก็คือเขาเป็นแบรนด์เวชสำอางที่นิยมใช้กันในโรงพยาบาล แล้วก็คลินิกความงามที่เกาหลีเลยด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ยูริได้ลองใช้มาส์กตัวหนึ่งของเขานะคะ นั่นก็คือนี่เลยนะคะ PhD ActivWhite Power Mask AC ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเป็นมาส์กที่แบบโหเลิศจริงๆนะคะ คือตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เนี่ยรู้สึกได้ทันทีว่าหน้านะคะใสเด้งจริงอะไรจริงค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลย โห อะไรจะขนาดนั้นนะคะ อย่างนั้นคงอยากจะดูรีวิวกันแล้วใช่ไหมเอ่ยนะคะ งั้นเราไปดูกันเลย ปิ้ง
PhD ActivWhite Power Mask AC มาส์กสูตรเข้มข้นด้วยส่วนผสมและเทคโนโลยี Encapsulation ที่จะช่วยแก้ปัญหาผิวอย่างเร่งด่วน โดยการใช้มาส์กเพียง 1 แผ่นสามารถเทียบเท่าการใช้เซรั่ม 1 ขวดเลยนะคะ แผ่นมาส์กสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้เมื่ออุณหภูมิ 36.5 องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิของร่างกายคนเราค่ะ และสามารถคืนความชุ่มชื้นให้ผิวดูกระจ่างใส สีผิวดูสม่ำเสมอ จนรู้สึกได้ทันทีหลังจากที่ใช้ค่ะ
เอาละค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าเจ้ามาส์กตัวนี้มีความพิเศษแล้วก็โดดเด่นกว่ามาส์กตัวอื่นที่เราเคยมาส์กกันยังไงบ้างนะคะ โดยเจ้าตัวนี้นะคะเขาได้ใช้นวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือ Hydromel Encapsulation มันคืออะไรนะคะ มันก็คือสามารถซึมเข้าสู่ผิวเรานะคะ ได้ในอุณหภูมิผิวของเราเลย อุณหภูมิผิวของเราก็คือ 36.5 องศานั่นเองค่ะ แล้วก็จะสามารถโอบอุ้มน้ำนะคะ ได้มากถึง 99.9% เลยนะนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวยูริจะขอทดลองให้ดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามันดีขนาดไหนค่ะเอาละค่ะ การทดสอบของยูริก็ง่ายมากๆนะคะ โดยยูริจะลองขูดเจ้ามาส์กตัวนี้ให้ดูกันค่ะ มาขูดดูนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นเนื้อเซรั่มเข้มข้นแบบนี้นะคะ ที่ทำมาในรูปแบบของมาส์กนั่นเองค่ะ เอาละค่ะนี่ก็คือความพิเศษของเจ้ามาส์ก PhD นะคะ ซึ่งเนื้อมาส์กตัวนี้นะคะ ก็จะค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวหน้าของเรา แล้วก็บางลงบางลงเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งนี่เลยมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อมาส์กบางลงแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวหน้าของเราไปแล้วนะคะ จะเห็นได้เลยว่ามันจะไม่เหลือเซรั่มตรงบนผิวของมาส์กเลยนะคะ จะเห็นว่าเป็นตะข่ายตะข่ายแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแผ่นมาส์กที่วิดีได้ลองใช้ไปแล้วนะคะ แล้วก็เนื้อเซรั่มเนี่ยก็ซึมเข้าสู่ผิวไปหมดแล้ว ก็จะกลายเป็นตะข่ายแบบนี้ เดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบให้ดูระหว่างมาส์กที่ ใช้ไปแล้วนะคะ แบบนี้กับมาส์กที่ยังไม่ได้ใช้ เห็นไหมคะ ลองดูนะคะชัดๆเลยนะคะว่าตัวที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็คือจะมีเนื้อเซรั่มนะคะ เคลือบอยู่แบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวที่ใช้ไปแล้วเนี่ยก็คือจะเห็นแต่เหลือแต่ตะข่ายแบบนี้เลยนะคะ เห็นชัดเลยเนาะว่าเป็นตะข่ายแบบนี้นะคะก็เท่ากับว่ามาส์กเนี่ยสามารถซึมเข้าไปสู่ผิวเราได้จริงๆนะคะแล้วก็หายไปหมดเลยนะคะสำหรับเซรั่มนะคะสามารถไปบำรุงผิวเราได้เอาละค่ะคราวนี้มาถึงตายูริที่ต้องใช้มาส์กตัวนี้ให้ดูกันแล้วใช่ไหมเอ่ยนะคะอย่างนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ปิ๊งปิ๊ง
วิธีใช้นะคะให้เราทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดก่อน จากนั้นเมื่อแกะซองออกมาจะเห็นว่ามาส์กมี2ส่วนก็คือส่วนบนและก็ส่วนล่างนะคะ ให้เราลอกแผ่นฟิล์มแผ่นหนาออกก่อน จากนั้นวางมาส์กลงบนใบหน้า และลอกแผ่นฟิล์มแผ่นบางออกค่ะ แล้วก็มาส์กทิ้งไว้ 30 นาที แล้วค่อยนำมาส์กออกนะคะ โดยที่ไม่ต้องล้างหน้าเลยนะจ๊ะ เนื้อมาส์กก็จะค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวแล้วก็บำรุงผิวของเราค่ะ หรือถ้าใครนะคะมาส์กเพลินๆลืมแล้วก็เผลอหลับไป ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะสูญเสียความชุ่มชื้นหรือเปล่า เพราะว่ามาส์กตัวนี้นะคะไม่มีการดึงความชุ่มชื้นกลับค่ะ ไม่ว่าเราจะมาส์กนานแค่ไหนก็ตามนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยจ้า
ค่ะก็สำหรับยูริแล้วนะคะที่ได้ทดลองใช้เจ้ามาส์กตัวนี้นะคะยูริคิดว่าเจ้ามาส์กตัวนี้มีผลลัพธ์ที่ช่วยในเรื่องความชุ่มชื้นแล้วก็ความขาวกระจ่างใสเป็นหลักเลยนะคะเพราะว่ายูริเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยผิวหน้าโทรมแห้งกร้านมากๆเลยนะคะแล้วก็มีความหมองคล้ำนะคะเนื่องจากว่าทำงานเหนื่อยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้นอนนะคะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยได้นอนนอนน้อยมากนอนแบบวันละ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ลองใช้เจ้ามาส์กตัวนี้ปุ๊บนะคะ มาส์กเสร็จปุ๊บเข้านอนปั๊บนะคะตื่นเช้ามานะคะหน้าแบบใสนะคะก็คือแบบดูแบบชุ่มชื้นอิ่มน้ำมากๆเลยที่สำคัญดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะคะก็คือแบบเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะคือเมื่อวานโทรมมากแล้ววันรุ่งขึ้นคือแบบผิวแบบดีมากนะคะกลายเป็นว่าตอนนี้ถ้าผิวหน้าโทรมมากๆเนี่ยต้องหยิบเจ้ามาส์กตัวนี้นะคะมาช่วยฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนเลยค่ะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปลองใช้กันดูนะคะอาจจะติดใจแบบยูริก็ได้นะตอนนี้นะคะเขาก็มีวางจำหน่ายนะคะเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นที่Watsonsนะคะ Boots แล้วก็โลตัสนะคะแล้วก็สามารถนะคะไปเดินหาซื้อดูได้เลยราคาก็ไม่ได้แพงเลยค่ะโดย1ซองนะคะราคาอยู่ที่250 บาทเท่านั้นนะคะและที่สำคัญเนี่ยยูริเพิ่งไปเห็นนะคะว่าที่Watsonsเนี่ยมีจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะลดราคาเยอะเลยนะคะก็ยังไงก็ลองไปเดินดูกันเนาะแล้วก็ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในที่เว็บไซต์นะคะแล้วก็แฟนเพจของแบรนด์ได้เลยค่ะยูริแปะให้ข้างล่างนี้แล้วนะคะตึ้งๆกดเข้ามาดูได้เลยจ้าแล้วก็ครั้งนี้นะคะยูริคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรแบบน่าสนใจผลิตภัณฑ์เด็ดเลิศแบบนี้อีกนะคะเดี๋ยวจะเอามาแนะนำกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ